OverTopup บริการรับเติมเกมราคาถูก ใครที่สนใจเติม FIFA Point ในเกม FIFA22 ขอแนะนำ OverTopup ปลอดภัยราคาถูก นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้บริการอีก เช่น PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ฝากด้วยนะครับสำหรับ OverTopup บริการรับเติมเกมราคาถูก รายละเอียดเพจอยู่ในใต้ description เลยนะครับ หมูกรอบ เจ๊โอ by เฮียเก๊าจูเนียร์สำหรับเกมเมอร์ที่ชื่นชอบในหมูกรอบ บอกได้เลยว่ากรอบเนื้อฉ่ำสะใจแน่นอน จัดส่งแบบซีลมาด้วยถุงสูญญากาศ เก็บไว้รับประทานได้นาน ยังกรอบเหมือนทอดใหม่ สั่งได้เลยนะครับที่ Line @HereKao_Jr หรือดูรายละเอียดได้ที่ Page:หมูกรอบ เจ๊โอ by เฮียเก๊าจูเนียร์รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใน description เลยนะครับ นี่ก็เป็นทีมที่ผมลุย week นี้นะครับ มีโรนัลโด มีแรชฟอร์ด นี่ว่าจะใช้แผนนี้ 41212 ใครอยากจะดูแท็กติกก็ดูได้เลยนะ เป็น balance balance 50 50 Player in the box นี่7 7 หลอด Corner free kick นี่ 1 1 แล้วก็ Instruction ก็ back สองข้างก็เป็น stay back กลางรับก็คือ stay back cover center ตัวนี้ไม่ได้ปรับ ปรับเป็น cover center อย่างเดียว สองฝั่งนี้ แล้วก็ stay forward ครับ หน้าต่ำกองหน้า get in behind stay forward ทั้งคู่ ประมาณนี้แผน ที่จะลุยกัน week นี้ ถ้า work ก็จะใช้แผนนี้ต่อนะครับ เอ๊นั่นเอาใช้ cover center ดีป่าวะ cover wing ดีกว่า นี่ตัดบอลได้ มาเฟกีโรนัลโดยกมาครับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดพักอก แตะล็อกหนึ่งทีแรดฟอร์ดยิงเรียบร้อย ขึ้นนำ2-1 มา เอาตัดบอลได้อีก มาดิครับ เฟกีแรดฟอร์ด เฟกีโรนัลโดไหลมาแรดฟอร์ดยิง timed finish โอ้โห ได้2ประตูติดกันเลย
So far, the passing's been sharp, the movement from the front players has been excellent, and the finishing has been clinical.
มา ตรงนี้โรนัลโด เลี้ยง
They were certainly happy going in at half-time.
เฟกี วน วนมา ส่งมา ฟินยาชิ่งให้โรนัลโดคล้องหนึ่งทียิงโอ้ยชนเสาซ้ำเรียบร้อยเอาออกเลยออกไปออกเลย ออกไหม เรียบร้อยครับ ก็ยังต้อง shadow นะผมว่ายังต้อง shadow อยู่ มันโดนแบบเหมือน nerf defense ไปหน่อยหนึ่งอะ โดนแย่ง
Plays with Matthijs de Ligt in central defence.
เฮ้ย โอ้โห โดน โอ้โห โดนซ้ำ ดอนนารุม่าอุตส่าห์เซฟไปได้แล้ว โดนซ้ำ เปโดร fake shot ยิง ลาฟินยา สวยครับ กองเต้ flashback น่าทำไหมเหรอ ผมว่ามันแพงไปหน่อยอ่ะ อีกนิดเดียวก็ราคากาทองแล้วนะ
Well, it's a close call, but the fans are not happy with that decision.
เอาชิป เอาปัดอีก นี่ครับพี่หมอพึ่งเด้งไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร สบายสบาย เฮ้ย ไม่ล้ำด้วยเหรอ โอ้โห อ๋อ ล้ำนะ ล้ำอ่ะ ไม่ล้ำนี่ สกอร์ขึ้นแล้ว โอ้โห หยาบแล้ว งานหยาบแล้ว สวย โฟฟาน่า สวยครับ โรนัลโด Wi-Fi ก็ Wi-Fi มันหนักจริงอะ ขนาดสายแลนยังหน่วงเลย เฮ้ย เจอยัดมาได้ อุ้ย เซฟ ดอนนารุม่า สวย
Well, that's such a good save, isn't it? And I do think they have
เอ้า ปั๊มบอลไม่ได้ ได้ สวยอยู่ โฟฟาน่า
defend their box with determination in
ไปต่อ โฟฟาน่ากระชาก
Oh, the threat is there.
ยกมา ทาริสกา โคก ดาริสกา วนกลับมา ดาวิสัน ครับ ยกมา ทาริสกา พักอกหนึ่งทีแล้วยิง เฮ้ย โอ้
He didn't miss by very much.
เตะทิ้งมา
Nothing comes of it.
And there it is, the final whistle.
TSRU อะไรนะโรดิโก้อ่ะ สวัสดีคุณอัครพรครับสวัสดีครับ
Good evening on what is
เอา
Can they repeat that performance today? Let's hope so.
คิมเปมเบ้ทำไม โอ้โหโดนน้ำอีกแล้วคิมเปมเบ้มันวิ่งเสียตำแหน่งอ่ะ ขอเล่นปิง10 ครั้งในชีวิต มาเน่แดงด้วยวะ แรชฟอร์ด go วันนี้ลอง 4-2-2 เพราะหุบจาก 4-3-3 ได้
An awful lot of green space to run into. Crossing possibilities. Ronaldo.
สวยครับแรดฟอร์ด
And a goal. It was served up on a silver platter.
แก้ไม่หายเลยเนี่ยชอบติด speed พอไม่ speed เหมือน พี่หลงจังหวะไปหมด ราฟินยา
Marcus Rashford.
โรนัลโดสวย สวยครับขยับโก แรดเคมเจกเอาไปมามายองเคม10ผมว่าเอาโอบาดีกว่านะกองหน้าไม่อยากจะให้ใช้แบบเคมีไม่เต็มเลยถ้าไม่ใช่ตัวแบบตัวพีกอะ โดมา ดึงสวยเฟกี ออกไหม ออกแล้วครับวินที่3 New Player ก็บอกมี ดันจูมามีเอ็มบัปเป้ด้วย
Well, nice.
แรชฟอร์ด
Rashford can be problematic for opposing defenders.
ไหลมาแรชฟอร์ด
Can he put them in front?
สวยเฟกียิงจ่อหน้าเลยอะ
And you have to say it was on the card.
น่ามีการเล่น skill
Great work to confuse the defender.
อะนะ
Challenge. There you can see it. The visitors haven't been able to control possession.
ยกไปสวย
But what they've done. They could put it away, Stuart.
สวยแรชฟอร์ด
Rattling it home. He'll be breathing a sigh of relief.
โฟฟาน่า
4-1.
ราฟินยา เฟกี เฟกีลากมา
Be the perfect counter-attacking opportunity.
หยอดมาแรชฟอร์ด ถึงแตะก่อนสวยงามโอ้โหลูกนี้โรนัลโด ออกเลยเหรอ เรียบร้อยเรียบร้อย อ๋อเปล่าครับเฮ้ยน้องหนองจอก FC อ่ะ โอ้ยเน็ตแดง แฟนเชลซีครับแฟนเชลซีแต่ว่าเสื้อยูเว่นี่สวยดี
Very pleasant day for football, and that's
เสื้อยูเว่สวย เฟกี้ครับไหลมาแรชฟอร์ดยกมาโด
Good vision. Can he get onto this?
สวยงามโรนัลโด
Level-headed. In it goes! An early opening statement in this match.
อ๋อแฟนมาดริดเหรอ
Atletico have it back.
คิมเปมเบ้ไม่ เรียบร้อย
It's a goal! Level again! What a match this is turning out to be.
โดน เกือบถึงฝันแล้วชุดนั้นโดนลูมูล่าแม่งนั่นอะ มูล่าแม่ง แฮตทริก เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะพักอกอีกแล้ว โอเคเกือบตาย โอ้โห เอา ฟิกกี้ คอนเต้ไปนิวคาสเซิลโอเล่ไป
2-1 it is here. The ball having made that difficult challenge.
วิ่งก่อนเลย โอ้ลูกนี้ โอ้ชิมเพนกูเสียบกันละ
Difficult to stop him.
กูเสียบกันละขอโทษด้วยขอโทษด้วยจำเป็น
And the referee, what will he do here? And it is an early shower for him. Red card.
Well, the outcome was never in doubt. That was always going to be a sending off.
อุ้ย
He was trying but to making the substitution here.
90แล้วทด1 นาทีไม่ต้องรีบแล้ว
Mertens.
เฮ้ยยัดเสาแรกเลยเมอร์เทน รอดไปชนะ 3-1 ครับเสียใบแดงไป